พี่ทำไมช่วงนี้พี่ดูเครียดๆจังเลย
เอ้ยกลุ้มใจมากเลยอ่ะเนี่ย ค่าน้ำค่าไฟพี่แพงมากมันแพงจริงๆมันแพงมาตั้งหลายเดือนแล้วแหละแต่ว่า
ไหนไหนขอดูหน่อย
เนี่ยดูดิจริงๆอ่ะมันแพงมาตั้งหลายเดือนแล้วแต่เดือนเนี้ยพี่ค่าใช้จ่ายเยอะรถก็พังไหนจะค่านมลูกอีก แล้วพี่ก็เลยรู้สึกว่าพี่จ่ายไปแบบเนี้ยต่อไปไม่ไหวแล้วอ่ะ
อืม แล้วมันแพงมากกว่าปกติใช่ไหม
ไม่มันแพงแบบเนี้ยมาตลอดมันแพงมาตั้งแต่เดือนแรกๆที่พี่อยู่แล้วแต่แบบช่วงเนี้ยคือพี่แบบมันมีภาระหลายทางแล้วพี่รู้สึกแบบว่า มันเป็นปัญหากับพี่แล้วอะพี่จ่ายไม่ไหวแล้วจริงๆอืม
อืม งั้น อืม
อย่างเงี้ยพอมีทางไหนช่วยเหลือพี่ได้ไหมหรือว่าพี่ต้องทำยังไงพอจะรู้ไหมอะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวหนูพาไปหาผู้รู้นะคะพี่แอมหนูพามาร้องเรียนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้มีเรื่องอะไรมาปรึกษาเหรอคะ
จะมาปรึกษาเรื่องนี้หน่อยอะค่ะพี่คือแบบเนี่ยค่ะ ค่าน้ำค่าไฟที่หอพักอะค่ะแบบราคาสูงมากก็คือแบบ มันสูงมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะแต่คือแบบเราก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาเพราะว่าเราก็ยังแบบจ่ายไหวค่ะแต่พอมาแบบเดือนหลังๆอะเรารู้สึกว่าภาระเรามันเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็รถก็พังด้วยไหนจะค่านมลูกอีกแล้วเรารู้สึกว่า เราเรารับภาระตรงเนี้ยไม่ไหวแล้วเราจ่ายไม่ไหวแล้วอะค่ะก็เลยอยากจะมาสอบถามความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟหอพักอะค่ะว่าว่าแบบเนี้ยมันถือว่าสูงไปไหมหรือว่ามีคำแนะนำอะไรดีๆที่จะแบบแนะนำทางเราไหมเนี่ยค่ะ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูความรู้เบื้องต้นกันเลยนะคะ ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หน่วยงานหลักในการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ ได้ออกประกาศควบคุมสัญญาเรื่องธุรกิจให้เช่า ซึ่งมีเนื้อหาใจความสำคัญด้วยกันหลายประการ อาทิ การห้ามเก็บค่าเช่าล่วงหน้าเกินหนึ่งเดือน การยกเลิกสัญญาเช่าโดยต้องแจ้งล่วงหน้าก่อน สามสิบ วัน การผิดสัญญาเช่า เป็นต้น โดยทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งในการควบคุมสัญญาเท่านั้น โดยในเนื้อหายังมีอีกข้อควบคุมหนึ่งที่หอพักอพาร์ทเมนต์ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด และเป็นหนึ่งเรื่องที่ผู้เช่าไม่ควรพลาดเช่นกันก็คือ ห้ามหอพักอพาร์ทเมนต์เรียกเก็บค่าน้ำค่าไฟ เกินกว่าอัตราที่ผู้บริการกระแสไฟและน้ำประปาเก็บจากผู้ประกอบธุรกิจ ซึ่งหมายความว่านับแต่นี้ไปผู้เช่ามีสิทธิ์ในการจ่ายค่าน้ำค่าไฟตามอัตราที่การไฟฟ้าและการประปาเรียกเก็บ โดยผู้ให้เช่าต้องนำใบเสร็จหรือแสดงหลักฐานในการเก็บค่าใช้จ่ายในส่วนนี้อย่างชัดเจน ดังนั้นนี่จึงเป็นข้อกฎหมายที่ผู้เช่าหอพักหรืออพาร์ตเมนต์ทุกคนควรจะต้องรู้เพื่อป้องกันการเรียกเก็บค่าน้ำค่าไฟที่เกินความจริงจากผู้ให้เช่า ทั้งนี้ก่อนที่จะมีการประกาศควบคุมเรื่องการเก็บค่าน้ำค่าไฟจากหอพักหรืออพาร์ตเมนต์นั้น ผู้เช่าหลายๆคนคงเห็นว่าระบบการเก็บค่าน้ำค่าไฟของหอพักและอพาร์ตเมนต์ต่างๆจะมีสองรูปแบบคือการเก็บค่าน้ำค่าไฟโดยคิดเป็นหน่วยตามจริงที่ใช้ แต่ค่าใช้บริการต่อหน่วยเป็นราคาที่ทางหอพักกำหนดเอง และการเรียกเก็บค่าน้ำค่าไฟแบบเหมาจ่ายรายเดือน ในแง่ของเจ้าของหอพักอพาร์ตเมนต์ เมื่อถูกข้อบังคับกฎหมายควบคุมการเก็บค่าน้ำค่าไฟ ต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างได้รับผลกระทบพอสมควรค่ะ นับตั้งแต่การออกประกาศใช้มา ซึ่งถามว่าทุกวันนี้หอพักหรืออพาร์ตเมนต์ต่างๆ มีการปรับอัตราค่าน้ำค่าไฟลงบ้างหรือยัง คงต้องบอกว่ามีหลายๆคนยังคงใช้อัตราเดิมอยู่ แต่มีการแยกบิลค่าน้ำค่าไฟออกต่างหาก และมีบิลเรียกเก็บเรียกค่าส่วนกลาง โดยอ้างว่าเงินจำนวนนี้จะถูกนำมาปรับปรุงดูแลในส่วนของอาคาร แต่แท้ที่จริงผู้เช่าไม่ได้รับการดูแลส่วนกลางอะไร ดังนั้นหากผู้เช่าพบว่าหอพักหรืออพาร์ตเมนต์มีการเก็บค่าน้ำค่าไฟเกินความเป็นจริง ก็ควรเรียกร้องสิทธิตามประกาศควบคุมดูแลกฎหมาย และท่านสามารถร้องเรียนกับสคบได้โดยกดโทร หนึ่งหนึ่งหกหก หรือร้องเรียนผ่านระบบออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์สคบ ซึ่งหอพักอพาร์ตเมนต์ใดฝ่าฝืน ต้องมีโทษจำคุก หนึ่ง ปี และปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ดังนั้นสำหรับใครที่กำลังคิดจะเช่าหอพักหรืออพาร์ตเมนต์ นอกจากจะต้องติดตามข่าวสารเกี่ยวกับหอพักอพาร์ตเมนต์แล้ว ก็ต้องรู้จักอ่านสัญญาก่อนเช่าให้ถี่ถ้วน และรู้จักวิธีป้องกันการเอาเปรียบจากผู้ให้เช่า เป็นไงคะ จากข้อมูลที่เราพูดถึงไป ผู้บริโภคพอจะเข้าใจไหมคะ
เข้าใจมากเลยค่ะแต่แบบอยากจะสอบถามนิดนึงอะค่ะนอกจากหน่วยงานสคบอะค่ะทางเราสามารถร้องเรียนได้ที่นี่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็วันนี้ขอร้องเรียนกับทางอ่าสมาคมพิทักษ์สิทธิผู้บริโภคจังหวัดสมุทรสงครามสภาองค์กรของผู้บริโภคหน่วยงานประจำจังหวัดสมุทรสงครามเลยนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวทางเราจะรับเรื่องเอาไว้ให้นะคะ
ค่ะหากผู้บริโภคท่านใดนะคะพบเจอปัญหาค่าน้ำค่าไฟหอพักแพงนะคะสามารถมาร้องเรียนได้ที่นี่นะคะ
ส่วนในครั้งต่อไปจะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ